นายพลเนี่ยมีไว้ทำไมพวกบิ๊กพวกเบิร์กอะไรเนี่ยมีไว้ทำไม
เออ
รัฐมนตรีสูงสูงตรงๆอ่ะคือเป็นเป็นคำพูดที่แบบว่าไม่รู้แหละว่าคุณเจอกับอะไร
อืม
ครับ
คุณแต่ว่าทหารในประเทศไทยมีเท่าไหร่
อืม
ใช่
แล้วคุณมาพูดแบบนี้เลยนึกและทีนี้ทหารหน้าแนวล่ะ
เหมารวม
เออ
หน้าแนวกับแนวหน้าไม่เหมือนกันตอนแรกหนูก็ไม่เข้าใจ
เออเออ
เอ้ยแม่แนวหน้าไม่ถึงเลยไอ้ไอ้หน้าแนวไม่ถึงเลยกูส่งไปแล้วกูส่งไปแล้ว
เออ
อันนั้นมันหน้าแนวเอาแล้วแนวหน้าคือแนวหน้าคืออะไรหน้าแนวคืออะไรหน้าแนวคือปะทะเลยแม่แนวหน้าอยู่ยังยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นพร้อมขึ้นเอาเหรอเราก็เลยรู้สึกว่าอย่างเงี้ยทหารมีไว้ทำไมพวกที่มันอยู่หน้าแนวอ่ะมันบั่นทอนจิตใจอะพี่อ่ะไม่ใช่ทหารด้วยหนูไม่ใช่ทหารด้วยท่านแต่หนูได้ยินแล้วหนูก็รู้สึกเออว่าทำไมต้องถามคำนี้ทำไมนายพลเนี่ยมีไว้ทำไมพวกบิ๊กพวกเบิร์กอะไรเนี่ยมีไว้ทำไม
เออ เออ เออ
รัฐมนตรีสูงสูงตรงๆอ่ะ แล้วรัฐมนตรีสูงสูงใหญ่ๆพลใหญ่ๆอ่ะไม่ใช่แค่พลทหารนะจ๊ะ
อืม
เออโดที่ไปซักข้าวของข้าวอ่ะเอ้ยอย่ามาพูดว่ะ
อย่าเหมารวมนะอย่าเหมารวมมารวม
เอออย่าเหมารวมเออ